วันที่เรานั้นเคยเอ่ยคำร่ำลาเป็นคำสัญญาย้ำเตือนความทรงจำว่าความเป็นจริงแม้ทุกสิ่งเวียนหมุนไปข้างในหัวใจเหลือเพียงรักนิรันดร์ ก็เพราะเวลาไม่อาจจะคืนย้อนมาแค่ปล่อยให้ลมพัดพาไปจนสุดท้าย ในวันไหนที่ใจของเธออ่อนแรงล้า จนเธอขาดฉันว่าข้อความฝากบอกเธอ ก่อนหลับฝันในมองพระจันทร์ดูเตือนความสัมพันธ์ที่ส่องกระทบเธอ I say goodbye. I say goodbye. บางสายตาทำคำสัญญาเหลือเพียงความเดียวกัน แต่ในราตรีนี้จะกลับมาเหมือนเดิมแววตาของเธอเตือนให้รักงดงาม ร้องบรรเลงเสียงเพลงจากใจท่ามกลางหมู่ดาวรายราวหน้าผา วันเดือนปีจะคอยมองดู จันทร์พระจันทร์จะคอยเคียงคู่ สองลมมาเกื้อคอยเฝ้าดูให้รักกลายเป็นศรัทธาในวันไหนที่ใจของเธออ่อนแรงล้า จนเธอขาฉันวางข้อความฝากบอกเธอ ก่อนหลับฝันให้มองพระจันทร์คือความสัมพันธ์ที่สองกระทบเธอ ส่งเสียงกรี๊ดดังกับ First Slot Machine หน่อยครับ
ขอบคุณมากครับ
นี่คือ เวทีแรกที่ได้เล่นด้วยกัน คอนเสิร์ตครั้งแรกที่ได้เล่นด้วยกันทั้งที่ เป็นเพื่อนกันมา20 ปี
โอ้ใช่
ตอน
20 ถึงใช่ไหม
ถึง
ตอนนั้นพวกเราประมาณ 11เรา
ตอนนั้นเราออก ตอนนั้นเนี่ยตอนที่ออก รักเธอครับ ออกเพลงพร้อมๆกันเลยไปทัวร์พร้อมกันไม่เคยได้เล่นด้วยกันเลยเพราะเขาจะจับผมอยู่แบบแรกๆแบบเพลงแบบ Easy Listening เงี้ย
ใช่
แล้วเขาสล็อตก็จะเล่นปิดตลอดไม่เคยได้เล่นด้วยกัน ตอน นี่เป็นครั้งแรกขอบคุณที่มาเป็นโอนไอมากขอเสียงปรบมือให้กับเฟิร์ส Slot Machine รู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
โอ้ รู้สึกตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ ดีใจที่ อย่างที่โตบอกนะครับก็เป็นเพื่อนกันมา นานพอสมควรเลยแหละก็ดีใจกับโตด้วยนะครับที่ มีวันนี้มีคอนเสิร์ตแล้วก็ นอกจากเพื่อนๆ ที่รักโตเนาะแล้วก็มาอยากมาร้องเพลงกับเปียโนของโตก็มีทุกๆคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับที่รักโตด้วย ใช่หรือเปล่าขอเสียงให้ Tor Saksit หน่อยครับ
ขอบคุณครับ มัน ไม่ว่าจะเป็นแนวดนตรีไม่ว่าจะเป็นร็อกเป็นคลาสสิกเป็นเปียโนเป็นอะไรก็ตามครับ มันพอมาอยู่ด้วยกันแล้วมันมี moment บางอย่างการเล่นดนตรีด้วยกันเนี่ย นี่เป็นน่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินแบบ ผมว่าเชื่อว่าทุกคนเหมือนกันที่ได้ยินแบบเฟิร์สร้องแบบ กับเปียโนอะไรเงี้ย มันเป็นไงบ้างมันความรู้สึกเป็นไงบ้างฮะ
โห มันต่างกันเยอะมากเลยฮะ วันนี้คือมาร้องแบบ เปียโนนุ่มๆใช่ไหม
มันก็ นุ่มได้แข็งได้แล้วแต่จังหวะ
นุ่มได้แข็งได้ แต่เจอที่วงเจอแต่แข็งๆนะ
มันจริงๆแล้ว ผมก็ติดตามเพลงของเฟิร์สของ Slot Machine ตลอดแล้วก็เราก็ติดตามกันอยู่ใน ช่วงชีวิตซึ่งกันและกันตลอดนะครับ ตั้งแต่แบบเป็นศิลปินจนเราโตมาเรื่อยๆจนแบบได้เจอกันตลอด แล้วมีเพลงหนึ่งที่ผมอยากให้คุณฟังเพลงนี้ รับรองว่าเป็นเวอร์ชันที่ ไม่เคยได้ยินเฟิร์สร้องอย่างนี้ที่ไหนอยากให้เฟิร์สพูดถึงเพลงนี้นะ
โอเค น่าจะเป็นเพลงแรกๆเนาะที่เราเจอกัน ก็ เพลงนี้ทำให้ วง Slot Machine นะครับ เป็นที่รู้จัก แล้วก็ได้มีโอกาสขึ้นมาเล่นดนตรีให้ คนรู้จักมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทั้งที่ในช่วงแรกๆเนี่ย ไม่มีใครรู้จักว่า หน้าตาคนร้องเป็นยังไงของวงเพลงเนี้ยวง ของวงอะไรวงชื่ออะไรคนจะรู้จักแต่เพลงรอ เราไปสปอยชื่อเพลงเขาซะแล้ว
ไม่เป็นไร
ทุกคนลืมซะครับ
ปกติเฟิร์สเล่นโชว์ไปเป็นเพลงของเราเขาจะไม่พูดเขาจะแบบตุ้มตามอย่างเดียว
นนท์กลับไปหรือยังนนท์มาช่วยพี่หน่อย
ได้อยู่ได้อยู่ เราชอบเพลงนี้มากเรารู้สึกว่าแบบมัน การรอมันก็
ตื่นเต้น
ฮะ ตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้นสิ ทุกวันนี้เล่นดนตรีก็อย่างที่ตัวบอก20 ปีนะครับแต่ก็ตื่นเต้นทุกครั้งนะครับเพราะว่า ทุกๆครั้งที่ขึ้นเวทีคนดูก็จะเปลี่ยนไปทุกๆครั้งที่เราไปเล่น แต่วันนี้ไม่เป็นไรวันนี้มีพี่โตมาช่วยนะ ขอเสียงกรี๊ดอีกสักทีได้ไหม เผื่อจะหายตื่นเต้น วันนี้ที่ตั้งใจที่สุดคือทรงผมนะครับ ครั้งแรกในชีวิตนะ
เพราะปกติเวลาเฟิร์สยกขึ้นคอนเสิร์ตกับ Slot Machine เขาจะใส่แว่นนะครับ นี่คือ เผยได้เห็นดวงตานะเนี่ย
ใช่
เลยรู้เลยว่าตื่นเต้น ร้องเพลงนี้กันครับ
ความลับถูกเปิดเผยโอเค
ขอฟัง
ใครที่ รู้จักเพลงนี้ครับ เดี๋ยวร้องไปกับผมกับโตเลยโอเค ใครมา ขอบคุณครับ